ครับสวัสดีครับเพจจ่าฤทธิ์นะฮะวันนี้มารีวิวฝาสั่งตองนะฮะ ทำได้ทุกสีทุกขนาดทุกหุ่นนะฮะตัวนี้ฝาสั่งตองตัวใหม่นะฮะ แม่เหล็กบนไม่ได้อยู่ข้างปัญหาของเขาคือเวลาที่เปิดนะฮะลูกจะมีการกิ๊กกัน นะฮะแต่ตัวนี้หมดปัญหาเรื่องการกิ๊กการดูดการติดได้เลยนะฮะไม่มีนะฮะเพราะเป็นตัวเหล็กบนนะฮะ เต๋าตาสวยนะฮะ ทำได้ทุกสีทุกไซส์ทุกขนาดทุกหุ่นนะฮะ วิธีการยกของเขาหันจุดนี้ไปหา2ยกก็เป็น2ต้องแรงกว่านี้นะฮะเบาเดี๋ยวมันจะเป็น4นะฮะ ยกให้เลย4ดูนะฮะยกให้เลย4อย่างนี้ยกช่วยๆให้เลย4เห็นไหมฮะ ยก2นะฮะความจริงจะต้องเป็นตองเลยดูยกเป็น6นะฮะ เป็น2เม็ดนะฮะจริงๆแล้วถ้ายกเสมอเสมอเป็นตองเลยแต่นี้ผมยกไม่เสมอ นี่เป็นตองอย่างนี้เลย หันไปทาง5ก็เป็น5อย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องเป็นตองฮะเป็นแค่2เม็ด2เม็ดเม็ดเดียวก็แย่แล้วฮะ2เม็ดเม็ดเดียวก็ตายแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ตองเอี่ยวเอี่ยวไม่ค่อยมีใครยกกันอยู่แล้วแต่ก็เอาให้ดูหน่อย ว่ามันใช้ได้นะฮะเอี่ยว ยกให้เลย4นะฮะเดี๋ยวจะหมดลูก4นะยกให้เลย4มันไม่เป็นยกให้เลย4มันไม่เป็นตองก็เป็นอย่างอื่นนะฮะ ฝาสวยนะฮะสิ่งที่ท่านจะได้นะฮะคือ มีฝามีลูกใช้ชุดเดียวกันนะฮะราคาอยู่บนด้านหัวโพสต์ได้เลยนะฮะ มีส่งปลายทางนะครับจานไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับจานนะฮะ มีฝามีลูกแจ้งได้เลยครับขอบคุณครับ